วันนี้นะครับผมจะลองไป ซ้ำศพ คนอื่นดูนะครับ แล้วก็จะเชิญเขามาถาม ว่าการซ้ำศพนี่ มันเป็นการ เหยียดเขาหรือเปล่าว่าเขากากหรือว่าเล่นไม่เก่งนะครับ แล้วก็จะลองเชิญคนที่ซ้ำศพ เราด้วยนะครับ มาถามว่ามันรู้สึกยังไงที่ไปซ้ำศพคนอื่น นะครับ โอเค ไปเจอกันในคลิปเลยครับ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม เกมแรกนะครับ ทุกคนเราก็จะไปซ้ำเขาก่อนเลยนะครับ ทุกคน มาดูนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ มาผมออกขวามาผมยิงเขาละโอเคสวยเพื่อนชนะ สวย ซ้ำเขาก่อนทุกคนอุ้ยซ้ำไม่ทันอ่ะ ซ้ำไม่ทันนะครับโอเคมาดูเกมที่สองกันเลย นะครับ เดี๋ยวนี้ผมวิ่งออกซ้ายแล้วกัน เพื่อนผมตรงไปละ เพื่อนผมแหลกหน่อยนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ อะไรครับเนี่ย เอามาเลยเพื่อน จัดการมันบอส จะตายแล้วบอสอีกนิดเดียว สวยบอส และบอสอย่างตึงครับน้องๆมาดูเกมที่สามครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะอ่อนให้เขานะแบบ เดี๋ยวผมจะไปให้เขายิงนะครับทุกคน เราก็มาดูกันเลยนะครับปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงเขาจะซ้ำศพเราหรือว่าเขาจะเต้นใส่เรานะครับทุกคน โอเค ไปดูกันเลยโอ้โหแล้วผมเล่นสเปซไม่เป็นด้วยนะทุกคน อุ้ย โอเคมาดูกันทุกคนเขาซ้ำปะ ทุกคนเขาไม่ซ้ำนะ เขาไม่ซ้ำนะครับทุกคน หรือว่าตี้นี้เขาจะเป็นตี้ดี แต่ผมก็เล่นสเปซไม่เป็นนะครับ ผมก็จะฆ่าเขาให้ได้นะครับทุกคนมา จะเล่นสเปซไม่เป็นก็เอ้ยยิงหัวได้ไงอ่ะเฮ้ยผมยิงหัวได้อ่ะทุกคน เฮ้ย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 ฟุกฟุกทุกคน เฮ้ยจะตายแล้วเพื่อนสวยตายแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ซ้ำศพเขาไปเลยนะครับทุกคนดูสเปซต้องกดย้ำๆเอานะ มาดูที่เกมที่ห้าครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมเป็นคนเลือกปืน เฮ้ยผมลืมเลือกปืน อันนี้นะครับทุกคนผมได้พากเอานะครับผมไม่ได้ อัดแล้วก็พูดไปด้วยนะครับทุกคนพอดีว่าผมทำไปแล้วนะแต่ว่าเสียงเกมมันดังนะครับทุกคน ผมก็เลยต้องมาพากเอานะครับทุกคนก็พากผิดๆถูกๆนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเฮ้ยเขาอยู่ไหนอะเอ้ยนี่ไงเขาอยู่ข้างบนเพื่อน ตามไปตามไปตามไป วิ่ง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 ไปเพชรตูนวิ่งไปเพชรตูนวิ่ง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  ยิงเลยเราเราจะอ่อนให้เขานะครับทุกคน ผมจะอ่อนให้เขานะ สวยเขาซ้ำปะ เฮ้ยทุกคนเสื้อดำซ้ำนะครับทุกคน แล้วเสื้อดำซ้ำด้วย ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็จะเชิญเขามานะครับทุกคน ไปต่อต่อต่อเกมหกเกมหก ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปพิษตูครับน้อง เปิดไม่โดนเลยยิงลมคมกริบนะครับทุกคน เฮ้ยกำลังไปช่วยเจนเจนเจน โป้งโป้งไม่โดน โป้งโป้งจะดาว โอ้โหผมยิงลมคมกริบเลยอ่ะ ผมได้ขอเขาไปหลายรอบแล้วนะครับทุกคนเขาก็ไม่รับนะครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรครับผมงั้นเราไปเจอเกมต่อไปเลยนะ
มาเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะซ้ำศพเขานะครับ ก็มาดูกันเลยว่า จะเป็นยังไงนะครับผมก็จะขอโทษเขาเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ได้มีเจตผมไม่ได้มีเจตนาที่จะซ้ำศพเขานะครับ แต่ว่าตั้งใจซ้ำครับแฮ่ไม่ใช่ครับผมผมพูดเล่นหยอกหยอกหยอก ผมมาทำคลิปให้ดูนะครับไม่ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องมาม่านะครับผม เสียบ เฉียบไม่ใช่เสียบ เว้ยนะเฮ้ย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 คมเกินไปเปล่าเลือดผมเหลือสามเลยอ่ะเม็ดเดียวเองอ่ะ เว้ย เอ้ยเวอร์ครับเวอร์เวอร์เกิน น่าจะได้มาทำแบบ ใครตึงใครโหดอะครับอืม ไม่ได้การละ เฮ้ยแล้วเขารู้เหลี่ยมด้วยว่ะเฮ้ย โอ้โหตายแล้วน้องเลยบอส เฮ้ยเขาดูอ่ะเขาใครซ้ำ โอเคเราซ้ำเขาแล้วนะทุกคน ตอนนี้เขาจะเอาจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาจะแก้ไขใหม่ครับผมมาดูกันเลย เขาบอกผมเขาฆ่าผมมาทุกคน เขามาเนี่ยผมเรียนอะไรอะพี่พี่ เฮ้ยโคตรคม เฮ้ยทุกคนเขาไม่ซ้ำว่ะ เมื่อกี้ผมซ้ำศพผมขอโทษด้วยนะครับ นี่เป็นครับ ผมขอถามความรู้สึกได้ไหมครับว่า ผมซ้ำศพไปเนี่ยรู้สึกความรู้สึกนี่เป็นยังไงครับ เปิดไม่ได้ไหมครับ น่าจะไม่พิมพ์นะบอส เกินปุยมุย เออเมื่อกี้นี่ผมขอโทษด้วยนะครับที่ซ้ำศพแล้วที่ผมซ้ำศพไปนี่ความรู้สึกเป็นยังไงครับ ไม่เป็นไร อ๋อถามความรู้สึกได้ไหมครับว่าการซ้ำศพนี่มันเหยียดหยามกันหรือเปล่าว่ากากหรือ ยังไงครับ
ไม่นะ แต่ก็แบบมันดูยังไงไม่รู้
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะ มาซ้ำอีกนะครับเราจะเอา จะมาถามความรู้สึกเขาดูนะครับว่า อ้าว เฮ้ยน้องบอสมันมาแล้วทุกน้องบอสเอาดิ น้องบอสจะตายหรือเปล่าหรือว่าหรือว่ายังไงเอ่ย โอ้โหน้องบอสตาย เฮ้ยทุกคนเขาซ้ำศพเราก่อน เฮ้ยเมื่อกี้เขาซ้ำศพเราก่อนนะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเขาซ้ำศพก่อนนะ ผมจะซ้ำศพเราด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ผมมาทำคลิปเฉยๆนะผมขอโทษด้วยนะ เราก็จะเชิญเขามาด่วนเราก็จะเชิญเขามาเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นยังไงหรือว่ากันไกลไข่ผ้าไหมไข่สองใบ ไข่สองบาทอะไรวะพูดอะไรครับเนี่ย ลืมลืมไม่ได้ร้องนะน้องบอส แล้วน้องบอสกินอะไรเนี่ย ไม่ได้แล้วน้องบอสจะแจ้งนะครับน้องบอส นี่ครับ โอ้โห พวกเขาตำรวจทุกคนเราซ้ำศพพวกเราเขาซ้ำศพผมครับทุกคน แล้วน้องบอสทำอะไรกันครับเนี่ย ได้มาครับบอส แล้วเขาจะไปนะครับนะครับ ผมจะเชิญเข้ามานะครับแล้วผมก็จะไปขอโทษเขานะ น้องบอสกินอะไรไม่รู้เรื่องไม่ได้ มาดูนะครับว่าหนึ่งสองเข้ามาแล้วบนอยู่บนซ้าย ผมที่ยังหมดเลยอ่ะ เว้ย เข้ามาเร็วจังวะ ของเราเลยหิวข้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอแค่นี้พอ เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวมึงไปเข้าห้องเงียบเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ไอ้มาช็อตตอนนี้เราก็ตายเขาเลยก็ได้ครับเราจะได้ช็อตด้วยจะได้ไปทำนี่ แล้วก็มึงปิดมาไปเลยนะเดี๋ยวไปปิดมาไปเลยก็ได้นะ ปิดมาไปเลยไปไป เปิดเปิดไมค์ได้ครับเปิดไมค์ได้ป่ะครับ เออผมขอสอบถามหนะครับว่าการที่ผมไปซ้ำศพนี่ มันมันเป็นการเหยียดหยามหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง